สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
บ
วันนี้เราอยู่ที่ต้นไม้พี่สาวอีกแล้วท่านผู้ชมวันนี้ต้องบอกว่าอยู่ที่ กาญจนบุรีนะครับ ก็มาที่แถวบ้านพี่เล็กอีกแล้วนะครับ
ครับผม
มาที่ต้นไม้
ประดู
สาวประดู
พี่สาวประดู
พี่สาวประดู่ท่านผู้ชมต้องบอกว่าอย่างนี้เลย เลขรอบที่ผ่านมาเป็นไงพี่เอส
เลขข้าว
บนล่างครับบนล่างบนล่างลาวทุกอย่างมาครบ
บน เข้าลาวตั้งแต่งวดแรกที่ลงไปเลย
เข้าลาวตั้งแต่งวดแรกใช่
เนาะแล้วก็ไปเข้าไทยทั้งบนและล่าง
ใช่ไทยบนทั้งล่าง
หกหนึ่ง
หกศูนย์ศูนย์หก
หกหก
เออ
หนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งศูนย์หก
อะ
หกไม่ใช่ศูนย์
หนึ่งหนึ่ง
หก
หกหนึ่งเลยศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งใช่ไหม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งเลย
แล้วก็มีเลขของตรงนี้เก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้าใช่เก้าเจ็ดห้า
อันนั้นพี่เห็น
มันก็จะเข้ามันจะเข้า
ใช่
มาเข้าลาวตั้งแต่งวดงวดแรกเลยลาวตั้งแต่งวดแรกเลย
ท่านผู้ชม ใช่ใช่ วันนี้ก็บอกว่าเรามาขอโชคขอลาภ
นี่ลาวตั้งแต่ไปว่าเข้าไทยปุ๊บ
อืม
เมื่อวานศุกร์ก็เข้าละเดินมากลับออกลาวอีกอีกรอบนึงอีกเก้าห้าเออแบบ
ใช่เก้าห้า คือมันเข้าทุกมาทุกงวดเลยอ่ะตั้ง
พี่สาวเนี่ย ใช่เข้าทุกงวดเลยนะ
ตั้งแต่ต้นที่เราลงวิกลงลงคลิปไปตั้งแต่ต้นต้นเลยเนาะแล้วก็ออกเข้าเข้าเข้ามาตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ เข้าเข้ามาตลอดเลย
นะครับ ก็วันนี้เราทั้งสี่คนนะมาขอโชคขอลาภ
อ่า เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า ฮะ
เฮ้ย
ฮะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไร
ฮะ
เฮ้ยเลขอะไร
เฮ้ย
ฮะเฮ้ย เฮ้ยมีเสียงเดินอยู่เลย
ตัวนี้
โอ
ผีเหยียบใบไม้
้ แล้วใบไม้วันนี้ใบไม้แห้งเลยพี่นิดเดียวก็มีเสียงแล้วไง
มันท่านผู้ชมต้องบอกว่า มันมันอยู่หลังกล้องพวกเราไงมันอยู่หลังกล้องแล้วเราไม่
ใช่
ไฟก็ส่อง
เห็นนะ ใช่ไฟมันส่องหน้าพอดีท่านผู้ชมเราก็จะไม่เห็นด้านหลังนะ ตกใจเลยพี่เล็ก
โอ้ นึกออกแล้ว
นั่งลง
นึกออกแล้ว
ว่า
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้มีมีคนเขาบอกว่า เออเส้นเส้นทาง เนี่ยตรงเนี้ย
อ่า
มาตรงเนี้ย แล้วตรงนู้นจะเป็นสระน้ำใช่ป่ะ
อ่า ใช่ใช่
ออกไปนู้นจะเป็นตรงตรงตรงทางสามแยกพอดี
อ่า
เขาบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นทางผีผ่าน
อ๋อทางเก่า
โอ้ยขนลุกฉันนึกว่านึกได้
โอ้ย โอ้
เขาบอกตรงนี้เป็นทางผีผ่าน
ตรงนี้ไงใช่ไหม
เออ
เออ
ก็คือ
โอ้ว่าแล้วมันมันเป็นเส้นเหมือนร่องๆเนาะ
เจ้าอาวาสวัดที่นี่แต่มรณภาพไปแล้ว
อืม เออ
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยว่าโซนโซนข้างหน้าตอนที่ทางที่เราเข้ามาบอกว่าทางนั้นนะปลูกบ้านได้หมด แต่ว่าถ้าเกิดมาทางเนี้ยเขาไม่ให้ปลูก
อ๋อ อ๋อ
มันเป็นทางผีผ่านตรงนี้ลงไป คือเมื่อก่อนมันเป็นป่าไง
ลงไปทางนี้ใช่ไหม โอ
เป็นป่า
้
โอ้ใช่ใช่นี่เพิ่งนึกได้
โอ้ถึงถึงเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ปกติเราไม่ค่อยได้ยินเนาะ
เออ
มาคราวนี้ท่านผู้ชมแบบว่าได้ยินแบบ เดินชัดพอดีมัน
ซอกแซกซอกแซกซอกแซก
ใช่
มันเป็นแนวนี้เลยท่านผู้ชมลงไปนู่น
แล้วก็แล้วก็วันนี้ใบไม้ใบไม้แห้งมากไงมันแบบ
แนวนี้อืม
ใช่
ขยับมาปุ๊บก็ได้ยินแล้วไง
แล้วเมื่อก่อนนี้เราเห็นตรงหินไฟอะไรกันเมื่อก่อนจำได้ไหม
โอ้ใช่ใช่
ใช่ใช่
โอ้ฉันเพิ่งนึกได้
โอ้แนวแนวเดียวกันเลยนะแนวเดียวกันทั้งหมดเลยนะลงมาเนี่ย
ใช่ใช่
เออ
ใช่
ใช่
ฉันเพิ่งนึกได้ว่าตรงนี้หลวงพ่อเคยบอกไว้
ใช่
โอ้ท่านผู้ชม มีเรื่องให้ตื่นเต้นอีกแล้วนี้พี่เล็กเพิ่งนึกขึ้นได้นะท่านผู้ชมเพราะว่า
อืม
มันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างมามาแบบว่า ไอ้นี่กันเนาะพี่เล็กเขาเลยนึกออกได้ท่านผู้ชมเลยจำได้ว่าตรงเนี้ยหลวงพ่อที่วัดพูดไว้นะครับเป็นเจ้าอาวาสวัดองค์เก่าเนาะที่มรณภาพไปแล้วเนี่ยเขาเคยบอกว่าตอนสมัยก่อนพี่เล็กเคยอยู่นี่มาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะไปอยู่ที่อื่น
อืม อืม องค์เก่าองค์แรกเลย ฉันก็ฉัน ฉันก็บวชกับหลวงพ่อนี่แหละ
อ๋อ
อืม บวชกับหลวงพ่อเนี่ย
ท่านผู้ชม โอ้ย
จำได้เพราะว่าเมื่อก่อนเดินบิณฑบาตกันเส้นเส้นนอกนู่นน่ะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้แบบขึ้นนี้เลยพี่
เออคนพอพอจะนึกได้แบบขนลุกสู้สู้เลย
อุ้ยขนลุกเลยอะทุกคนหึ
อืม
หึ
ไม่เหมือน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 
เฮ้ยมีกลิ่นได้กลิ่นอะไรวะ
มันได้กลิ่น
หึ
เหมือนลอยมา
ทุกคนมีมีกลิ่นมาแล้วนะ
แต่ว่านกมันร้องอยู่นะ
นกแต่
เออ ท่านผู้ชม
ว่าปกติที่ว่าเราเราเราเห็นได้บางทีเรานั่ง เราได้ยินเสียงเดินเสียงอะไรเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าเราได้ยินแต่จริงๆทุกครั้งทุกครั้งที่ได้ยินเนาะมันจะเป็นแนวนี้ท่านผู้ชมแบบว่ามันจะมีอยู่แถวๆเนี้ย
อืม
ก็พอจะเข้าใจว่าทำไมเมื่อก่อนพี่สาวเขาถึงมาปลูกที่นี่น่าจะน่าจะแบบนี้
ตลอดเวลา เป็นทาง
เป็นทางแบบนี้ด้วยแหละเออ
อืม
เออว่ะ
อะไรคงจะบังตาจน
เออมันอาจจะประสานมันมันจะไอ้นี่กันท่านผู้ชม
อืมใช่ใช่
เนาะ
จะ
ขนลุก
เราไหว้ก่อน
ขนลุกมากทุกคนนะครับ
เดี๋ยวจะว่าจะไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เราจะบอกก่อนนั่นนะลืมไปอ๋อจะบอกว่าช่องเราเนี่ยพี่สาวเนี่ย
อืม
ถ้างวดไหนที่มันถูกเนี่ยเราก็จะบอกว่าถูกแต่ถ้างวดไหนที่ไม่ถูกเราก็จะบอกเลยว่าไม่ถูก
ใช่
ไม่
ไม่ถูกไม่เข้า
เออเพราะว่า
ใช่เราจะบอกเราจะไม่พยายามบ่ายเบี่ยงว่าเอ้ยเลขเข้าเลขเข้าไม่ใช่นะ
บาไปเบียงใช่ใช่ใช่แต่งวดที่แล้วอ่ะเข้าจริงๆเพราะถ้าว่าถ้าใครไม่เชื่อก็ใครหรือเพิ่งเปิดมาดูก็ไปดูคลิปย้อนหลังของพวกเราได้ทั้งสามช่องเออ
ก็จะมี ของผมจะเข้าเลขหกหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แต่ของพี่เอสก็จะไปเข้าที่เจ็ดเก้า
เข้าต่างเข้าเข้าบนเข้าบน
เก้าเจ็ดใช่ไหมอ๋อพี่เล็กพี่เอสเข้าหมดเลย
เข้าบนล่างใช่เข้าบนล่างเลยใช่
ใช่ครับผมก็จะเข้าหมดทั้งบนและล่าง
เข้าบนและล่างเลยใช่ก็ไปดูย้อนหลังดูว่าเราลงก่อนที่หวยออกนานมากเพราะว่า
เนาะ ใช่ ใช่ครับ
จำได้แล้วคือหลังจากปีใหม่ปุ๊บเรามานี่เลย
ใช่ใช่เราก็ลงคลิปตั้งแต่ต้นๆเลย
ใช่ไหมเรามาแรกๆใช่ต้นต้นต้นเลย พี่วันนี้
แต่ได้ยินเสียงแซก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 เลย
พี่วันนี้ไม่ไม่ไม่ดีเลยอะพี่
อืม
เดินผ่านมาเดินนั้น
แบบอืม
ก็คือแบบช่วงนี้มันไอ้ใบไม้ร่วงอ่ะ ใบไม้มันร่วงนั่นหมดเลยไง
ที่มันมัน ไม่ค่อยดีเลยอะรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
มันมันเย็นเย็นมันไงมันก็เฮ้ยมัน
อืม
เออแต่ผิวมันมัน
มัน
มัน
ขนลุกตลอดเลย
มันวิววิวเนอะ
อืม
เออจริงมันมี มัน ก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อกี้มาถึงบ้านพี่เล็กเนาะพี่เล็กบอกว่าร้อนร้อนมากร้อนชิบหาย
ร้อนมาก อืม
แต่ตอนนี้มันเย็น
แต่ตอนนี้หนาว
มันเย็นไปแล้วขนลุกทุกคน
มันหนาวมันหนาว
ขนลุกเลยนะเนี่ย แปลกมากเลย
พี่อยากไหว้แล้วอะอยากไหว้แบบไหว้แล้วก็ขอเลขอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วก็คอยจบ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา ไหว้กันดีกว่าท่านผู้ชมเนาะ
ไหว้ไปเออ
ก็เดี๋ยวเรา นอกนอกจากบอกพี่สาวแล้วอะไรแล้ว ก็บอกว่า สัมภเวสีหรือว่า
อืม ที่เดินผ่านทางนี้นะ
เออที่ที่ผ่านทางนี้เราก็
เดินทาง
อืม
ผีเก่า
เราพูด นั่นให้เขาด้วยกรวดน้ำให้เขา
ทางเก่า
อืมอืม
ด้วยแล้วกัน เนาะเพราะเราไม่เคยเอ่ยให้เขาเลย
ไม่ ว่าแล้วทำไมว่าบางครั้งอะเวลาเราคุย อันนั้นอะ
มีทั้งเสียงผู้ชายมีทั้งเสียงผู้หญิงเออ
มันมีเสียงผู้ชายเสียงผู้หญิงเสียงอะไรเนี่ยแทรกๆเข้ามาตลอดเวลาท่านผู้ชมอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้
อืม
อืม
เนาะ
วันนี้พี่จะคุยกับเขาอีกเขาไหมเนี่ย วันนี้จะคุยกับคุยคุยกับ วิญญาณไหมเนี่ยจะคุยไหมเนี่ย
คุยกับดำรง
ดำรงไหม
พี่ดำรง
อืมเดี๋ยวคุยกันเนาะ นะครับผม
เราไหว้ก่อนดีกว่า
ไปเราไหว้ไปท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะอ่าจุด ธูปนะครับบอกกล่าวพี่สาวก่อนเนาะที่
ใช่บอกกล่าว
ที่แบบให้โชคให้ลาภเราเนาะ
บอกกล่าวแล้วก็ บอกกล่าวนะทั้งพี่สาวแล้วก็ดวงวิญญาณที่อยู่บริเวณนี้ทั้งหมดอะเนาะ เสียงเสียง
พี่ดำรง
เสียง
ขอบคุณพี่เล็กมากครับ
ขอบคุณครับ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
วันนี้ผมคนส่องเลขนะครับ
เราไอ้คนใหม่
มาดูออง
พี่เล็กด้วย
นะครับวันนี้เรามากัน สี่คนอีกแล้วท่านผู้ชมนะก็ทีมคนส่องเลขนะครับพาทุกคนขอโชคขอลาภในวันนี้นะครับวันนี้เปิด
ศักราชใหม่
อ่าวันที่ อ่าสิบเจ็ดที่ผ่านมาได้รับโชคกับพี่สาวเนาะวันนี้เราวันนี้เรามาขอขอบคุณพี่สาวนะครับที่ให้โชคให้ลาภกับพวกเรานะครับก็วันนี้
วันนี้ได้เตรียมขนมเค้ก
อ่าได้เตรียมขนมหวาน
ขนมขนมเค้กปีใหม่มาให้พี่เขา
เนาะ ผลไม้มะพร้าวกล้วยนะครับแล้วก็เอาดอกไม้มาไหว้ด้วยโอ้เดี๋ยวถือดอกไม้ก่อนเนาะ สาธุสาธุวันนี้มาขอโชคขอลาภกับพี่สาวก็ขอให้วันที่หนึ่ง กุมภานะครับปีหกเจ็ดนี้ขอให้เป็นโชคเป็นลาภขอให้ได้เลขสามตัวตรงขอให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้รับโชคกันทุกคนเด้อ
สา
สาธุ
ธุ
กุมภานี่แหละใกล้ตรุษจีนใช่ไหม
อืมใกล้ตรุษจีนแล้ว
ใช่ใช่ วันที่สิบตรุษจีนเนาะ
สิบอ่ะ
ใช่วันที่สิบ
อ๋อ
สาธุสาธุ
ตรุษจีนแล
ท่านผู้ช้มครับวันนี้เรามาขอโชคขอลาภกับพี่สาวเนาะเดี๋ยวเรามีการให้พีเอสได้กรวดน้ำด้วยท่านผู้ชมเพราะว่ากรวดน้ำทุกครั้งได้โชคตลอดท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเอสกรวดน้ำแล้วกันนะครับ
ว เดี๋ยวกดไปกับต้นพี่สาวเลยนะ
เดี๋ยวเราจะใช้บทสวด เทวดาด้วยนะ
ใบไม้ใบไม้ใบไม้ใบ
ไม่ไม่ไม่มาใบเลย ไม่ได้สิเราทุ่มเทวดาได้เหรอ
ขอโชคกับเทวต้นไม้แล้วกัน
อ๋อ เรากดน้ำให้พี่สาวก่อนเนาะ จะขอก่อน
กรวดน้ำไป
ตัวน้ำไปก่อน
กดน้ำก่อนเนาะ อ่ะมาตั้งใจกรวดน้ำกันนะครับกรวดน้ำให้กับ อ่าพี่สาว อ่าพี่สาวต้นประดู่เนาะพี่สาวอ่ากะเหรี่ยงเนาะ แล้วก็วิญญาณที่อยู่แถวๆนี้เนาะ
ใช่
ด้วยบุญด้วยบุญกุศลที่เราทำมาเนาะ
สาธุ สาธุ
เดี๋ยวเราจะกรวดน้ำนะ
สาธุสาธุขอให้ บุญกุศลนี้ไปถึงพี่สาวนะ
พี่ดำรงด้วย
ดำรงด้วย อ่ะพี่เอ็ด
อิทังเม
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 ยาตินางโหตุ
ยาตินังโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุ
สุขิตาโหตุ
ยาตโย
ยาตโย
ขอให้บุญนี้
ขอให้บุญนี้
จงสำเร็จแก่พี่สาว
จงสำเร็จแด่พี่สาว
และวิญญาณ
และวิญญาณ
สัมภเวสีทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
ที่ใช้ทางนี้เป็นทางผ่าน
ที่ใช้ทางนี้เป็นทางผ่าน
ขอให้สงบ
ขอให้สงบ
ขอให้สุข
ขอให้สุข
อย่ามีทุกข์
อย่ามีทุกข์
มีโรคมีภัย
มีโรคมีภัย
สิ้นกาลนานเทิน
ชั่วกาลนานเทินสาธุ
สา ธุ
ขอโชคขอลาภเด้อพี่สาว
ต่อไปก็จะ
สาธุสาธุ
เอาขอขอโชคขอลาภกับต้นไม้ใหญ่เนาะลูกลูกเทวดาเนาะไม่รู้ว่าพี่สาวเนี่ย เป็นเทวดาหรือยังเนาะ
เอาเดี๋ยว เขาบอกว่าอ่าให้ให้พูดชื่อข้าวของที่มาถวายด้วยเผื่อเขาจะได้มารับไงอ๋อเนาะสาธุสาธุวันนี้
อื ม อืม
สาธุ
อ่าพวกเราเอาขนมหวานนะครับเป็นขนุนส้ม ผลไม้เนาะชมพู่
ขนมเค้ก
ขนมเค้กนะครับมะพร้าวแล้วก็กล้วย
มะพร้าวกล้วย
มาไหว้พี่สาววันนี้เนาะแล้วก็สัมภเวสีทั้งหลายที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้ก็ขอ อัญเฮ้ย
เฮ้ยพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมหัวใจที่นู้น
เฮ้ยเฮ้ยเร็ว โอ้ย
พี่เห็นไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดินไปฝั่งนู้นเลยวูดวูดวูดเดินไปฝั่งนู้นเลย
เป็นชุดขาวๆเลย ใช่ไหมเมื่อกี้
เออ
ไม่ไม่ใช่เขาจะมารับนี่เหรอ
ไม่รู้เห็นแวบมีไปแล้วเนี่ย อุ้ยท่านผู้ชมตกใจหมดเลย มุมนู้นเลยนะมุมข้างหน้า
มุมนู้นเลยมันเดินไปฝั่งนู้นเลยครับ
ป่าฝั่งนู้นนะครับ
แนวแนวเดียวกับที่บอกอะ
เออ
แนวเดียวกันเลยเนี่ย
ใช่ใช่แนวเดียวที่พี่เล็กพูดเมื่อกี้เลย มันเป็นทางทางเกณฑ์เก่าทางโบราณใช่ไหมพี่เล็กทางน้ำทางโบทางเก่าเนาะ
ทางเออ
โอ้ท่านผู้ชมตกใจ
มงจะจะจุดธูปมงคลเนาะเดี๋ยวจะขอ ขอโชคขอลาภขอเลขเนาะ
ใช่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมีการขอ
อ๋อกับต้นไม้ใหญ่
โชคกับต้นไม้เนาะ
ต้นไม้ต้นไม้ใช่ใช่
เอาแป้งมาปะ
ขอเนาะ เอามามา สาธุ
นะโมตัส
สาธุ
นะโมตัสสะ
สะภะคะวะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
โต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุท
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ฉันนาง
ฉันนาง
ปฏิขิปามิ
ปฏิคิปา
ปฏิคิปามิ
ลุคมูลิกังคัง
ลุขโมลิกังคัง
สมาธิยามิ
สัมมาทิยา
สมาธิยามิ
สา
สาธุ
เดี๋ยวขอให้ถูกหวยด้วยนะฝันเนาะ
จะขอให้งด
อ่ะ
ขอขอขอโชคขอลาภให้กับเอฟ
ขอมีโชค
ซี ทางบ้านด้วยเนาะพี่สาวเนาะ วันนี้ผมคนสองเลขบอยเอคนใหม่แล้วก็มาดูอองแล้วก็พี่เล็กเดี๋ยวมาขอโชคขอลาภที่นี้นะครับก็หวังว่า
พี่เล็กด้วย
รอบต่อไปนี้จะทำให้ เอฟ ซี ที่ได้ติดตามคลิปวิดีโอของเราเนี่ย
ไม่ต้องผิดหวัง
ได้เห็นเนาะแล้วก็ไม่ผิดหวังกับเลขที่เห็นเนาะเพราะว่าบางครั้งคนตามเราก็อยากจะได้รับโชคเนาะก็วันนี้พี่สาวก็ขอให้มอบโชคให้กับทุกคนด้วยนะพี่สาวเนาะ
สาธุ
ขอให้เป็นเลขสามตัวเด้อนะครับ หืม
อืมมีทักแล้วมีทักแล้ว
สัญญาณมาแล้วนี่ สัญญาณเตือนท่านผู้ชม
ถูกหวยถูกหวยถูกหวย
เออมาแน่
ใช่ถูกหวยถูกหวยถูกหวยเด้อ
เนี่ย
เออ
ชัดเลยไหม
ใช่
แต่เขาบอกฉันนะ
มะอะอุอุอะมะอะมะอุนะชาลีติชาลีตินะ ตินะชาลี ลีตินะชาโชคลาภไหลมานะชาลีติสาธุสาธุสาธ
สาธุ
ุ
มาเด้อสามตัวตรงที่นี่
เอาแล้ว
ปังปัง
ปังปัง
อ่ะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องนี้ในการสื่อสารกับดวงวิญญาณนะครับทั้งหมดเลยนะครับ
ไฟ เป็นไฟเลย
นะครับก็เดี๋ยวมีทั้งดวงวิญญาณที่เดินผ่านบริเวณนี้ด้วยเนาะแล้วก็พี่สาวต้นประดู่อาจจะเป็นพี่ดำรงก็แล้วแต่ ขอโชคขอลาภในวันนี้ให้กับทุกคนที่อยู่ทางบ้านขอให้ทุกคนรับโชคในงวดต่อไปนี้เด้อสาธุ
สาธุ
มาฟังกันท่านผู้ชม
คุยกับเขาสื่อสารกับเขา
เราจะสื่อสารนะครับมีบางคนบอกว่าทำไมมัวแต่ถามเรื่องอื่นเรื่องอื่น อันนี้เป็นการสื่อสารในการสอบถามเรื่องทั่วไปด้วยท่านผู้ชม
เขาอยากได้อะไรเขาจะได้บอกมา
ใช่ คือถ้าแบบว่าเอ้ยมาอยู่ๆมาขอเลขเลยไม่ได้นะทุกคนเราต้องถามเหมือนกับเป็นการพูดคุยและตีสนิทกันก่อนท่านผู้ชมเนาะโอเคเนาะอาพี่ถือ
มีแล้วเนี่ยเสียง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับแล้วครับแล้วเสียงผู้ชายนะ
น่าจะเป็นพี่ดำรงปะ
พี่ดำรงเสียงเออ
อ่ะสวัสดีนะครับพี่พี่พี่ดำรงหรือเปล่าครับ
ครับใครต้องการอะไรบอกเลยนะครับ
วันนี้ผมทั้งสี่คนมาขอสื่อสารกับพี่สาวนะครับ
บนอะไร
บนอะไรก่อน บนอะไรก่อนเลยนะ
เออ
ให้เราบนก่อนเนาะ
เออให้ระบนเลยบนเออบนอะไรสักอย่าง
บนบนของ
เออบนของ
บนอะไรก่อนเลย
บนอะไรก่อนอืม
บนอะไรดี
เบียร์
อ่า
เบียร์
ซื้อเบียร์ให้หกขวดเลย
อ่า
ถ้ารอบหน้าเข้าสามตัวตรงผมให้หกขวดเลยครับ
สบาย
ผมซื้อเบียร์ให้หกขวดเลยนะครับ
ไม่ยินว่าสบาย เบียร์ครึ่งโหลครับ จะคอย
เขาพูดจะคอยเหรอ
ยืนคอยยืนคอยเลยจะคอยเนี่ยยินเนี่ยเออ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
จะคอยได้ยินอย่างนี้
อ่ะขอเลข
แล้วเราจะได้สามตัวตรงไหมครับ อ่าผมขอเลขสามตัวตรงของงวดวันที่หนึ่งกุมภาหกเจ็ดนี้หน่อยครับ
โอกาส ใช่ขอโอกาสนะครับขอโอกาสให้มีเงินมีทองนะพี่ นี่เราเราเลขจากเขานะครับ ยังไม่ค่อยจะพูดเนาะก็จะได้ได้ได้ยินเสียงเลขชัดๆทีละตัวก็ได้ครับหรือสามตัวเลยก็ได้ครับ ถือวันนี้ ถือวันนี้เขาสื่อสารกับเราเร็วมากนะ ให้นั่ง
ทำสมาธิ
ทำสมาธิอ่ะ
สมาธิ นั่งสมาธิ
พี่เล็กมานั่งสมาธิ
มามานั่งสมาธิ
นั่งสมาธิ
โอเค
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวนั่งหันหน้าเข้ากล้องเลย
จ้ะนั่งสมาธิแล้วก็แล้วก็เอาฟังไว้อย่างเงี้ยอาจจะได้ยิน อ่า
พี่เล็กมานั่งตรงนี้นั่งข้างหลัง
นี่ก็ได้
ดับไฟก่อน
ดับไฟดับไฟ ดับไฟดับไฟ
ดับไฟก่อน
ดวงหนึ่งอ่ะดวงหนึ่งดวงหนึ่งดวงไหนก็ได้อ่ะ
ให้ดับไฟเลยเหรอ
เออ
ดับไฟก่อนนะเขาบอกว่าดับ
ดับไฟก่อนดับไฟก่อน
ขนลุกโอ้ยก็
ลุกเลย
อ่ะ
ดูดิขนลุกเลย
พี่พี่ปิดมันจะมีตัวเลื่อนข้างหลัง
ดวงเดียวดวงเดียวพอดวงเดียวพอ จะจะเห็นอะไรเนี่ย
นี่ไงไฟ
เอาไฟโน่นโอเคอ่ะ
เห็นไหมมีตัวเลื่อนอยู่
เอาเลยนั่งสมาธิแล้ว หนูเขาจะบอกมาเมื่อไหร่นะ
เออมันมีตัวเลื่อน
อืมน่ะ
โอเคเอามา เอาเอสนั่งเลยเร็วๆนั่งสมาธิ
มองกล้องมองกล้อง
เขาบอกงี้เหรอ มีทำตามทุกอย่างเลยทุกคน บอกให้ทำสมาธิแล้วก็มองกล้องด้วยใช่ไหม ขอเลขสามตัวหน่อยครับ
หก
แปด
แปด หกศูนย์
หกศูนย์
หกศูนย์ใช่พอเลยพอ
หกศูนย์
หกศูนย์เก้าศูนย์ได้
ใช่หกศูนย์
แปดหกศูนย์แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
ใช่แปดหกศูนย์
ใช่ อ้าวท่านผู้ชมก็จะได้
แปด
ที่ชัดเลยนะแปดแปดมาตัวแรกชัดมาก
แปดโลแรก
แปด
แปดแล้วก็หกศูนย์
เราหกศูนย์
แปดหกศูนย์
ใช่แปดหกศูนย์
โอเคเราจะไปเลขสามตัว
โอ
ในรอบนี้ขอ้งในการสอบถามกับดวงวิญญาณที่นี่
เราเปิดเปิดไฟใหม่ไหม <laughs> มันมืดไปเปล่ากลัว
อืม นะครับก็
อืม
ดูเลขดูเลขนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลขคู่มงคลครับอู้เลขชัดมาก
เฮ้ยแปดสองเก้า
แปดสองเก้าแปดสองเก้า
อุ้ย เมื่อกี้ก็ที่เอาบอกแรกหก หกแปดด้วยนะ
เนาะ
อืม
แปดสองเก้านะครับแปดสองเก้าเนี่ย
อืมแปดสองเก้า
แปด
แปดสองเก้าครับ อะไรพี่ข้างหลังเนี่ย
อะไรเอ๊ะ
มาละมาอะไรอ่ะ
ออง อะไรออง อันนี้จะเป็นเลขจากพี่สาวนะทุกคนนะครับก็เป็นเลขจากพี่สาวเนาะเพราะว่ามาจากต้นไม้นะครับก็ขอให้เลขนี้เป็นเลขนำโชคสำหรับผู้ชมทางบ้านแล้วก็ขอให้ทุกคนได้เห็นเลขนี้นะครับเป็นเลขนำโชคในรอบต่อไปนะครับก็ขอให้ทุกคน ปังๆสามตัวตรงด้วยนะครับ
คนกำลังโรยแป้ง
ฮะ
สาธุปังปังสามตัวเด้อ
ทำไมเป้มันน้อยมากเลย
เห็นรอยดำๆเนี่ยเอาไอ้
นี่คือเลขอีกแล้ว
พี่พี่โอ เห็นเป็นรอยดำๆตรงกลาง
เลขสามอยู่
ตรงกลางอ่ะจะมีรอยดำๆอยู่ เป็นเลขสามตัวลงมา
เห็นเลขอะไรกันไหมครับ
เดี๋ยวผมลงแป้งอีกนิดนึงดีกว่า
ไม่มีแป้งเย็นเภสัชกินมาดำเหรอ
อืม
เยอะยัง
หกสาม เห็นเลขหกสาม หกสามห้า หกสามห้าเลยพี่ เดี๋ยวผมไปชี้ให้นะ
เอาบอกหกสามห้าแล้ว
เอาเห็นหกสามห้าตรงไหน
เดี๋ยวไปชี้ให้นะ นี่ นี่นี่ อันนี้มันเลขหก ใช่ไหมอันนี้เลขสาม นี่เลขห้าอยู่นี่ หก สามห้าอยู่นี่ เห็นปะ เลขหกมันจะอยู่นี่ เห็นปะ
เห็น แต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ในกล้องเนี้ย
อกอกชัดนะ
อุ้ย
เนี่ยเลขหก ใช่ไหมแล้วก็เลขสามอยู่นี่แล้วก็เลขห้าอยู่นี่ หกสามห้านี่
หกเจ็ดมากกว่า
หก
หกห้า
ไอ้ตอนนี้เป็นหกแปดแล้ว
หกห้าสี่
ตอนนี้เป็นหกแปดห้าแล้วหกแปดห้าเลย
ตัวเดียวกันเลย หก
เป็นที่ไฟแล้วเลยพี่ เห็นเลขเจ็ดอยู่นะแต่เจ็ดอะไรวะ
เนี่ยพี่
หกแปด
เนี่ยสี่ แล้วเนี่ยห้าเนี่ย ห้ากับสี่ แต่ว่า
ทุกคนเห็นเลขอะไรกันไหมครับ
อืม
ไม่เห็นอะไรเลย
แปด
ไม่เห็นอะไร
แต่เห็นเลขหกหรือแปดเห็นแรกๆเห็นหกสาม
อ๋อ เป็นเห็นแล้วเห็นแปดแล้วอองพี่เห็นแปดของอองแล้ว
ไม่มองที่ต้นอ่ะแป้งเยอะๆมองน้อยกล้องมันแป้งมันน้อยจังวะ
ที่พี่เห็นห้าห้าอะไรแปดอ่ะผมเห็นห้าห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ดเหรอ ห้าห้าศูนย์เจ็ดหรือห้าหนึ่งเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวไปจำชี้
ห้า ห้าตัวเดียวกันใช่ไหม
ชื่อเลย ใช่ นี่ตัวนี้ อ่านี่นี่ ห้าศูนย์เจ็ดหรือห้าหนึ่งเจ็ด
ข่าวนี่
เห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยนะครับ
ข่าว ข่าวใช่ไหม
เห็น
เห็น นะ
ที่ผมเห็นเลขพี่สาวนะหนึ่งเก้าหนึ่งเลย อยู่นั่นแหละเดี๋ยวผมไปชี้ให้ดูนะทุกคน เห็นเลขหนึ่งเก้าหนึ่งเลยในในเสื้อพี่สาวนะ เสื้อพี่สาวนี่ทุกคน นี่ ชื่อนี่ เห็นเลขหนึ่งเก้าหนึ่งเลย
ไหนที่เสื้อเหรอ
ใช่เป็นหนึ่ง
แดงแดงอ่ะนะ
ไม่ใช่เป็นอันนี้เลยสีดำๆอ่ะ
ที่ด้าน
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเลย
ของกล้องนี่ไม่เห็นอะ
ไม่เห็น มุมนี้ไม่ได้เลย
ต้นไม้ก็เห็นเก้าหนึ่ง
มา
เพจพี่เล็ก
มาห้าแล้วก็มาหนึ่ง
เออ อันนี้พี่เอพี่เล็กเห็นไหมดูในกล้องผมนะ
ห้าหนึ่ง
อันนี้ก็เหรียญเลขเก้าหนึ่ง ใช่ไหม เก้าหนึ่งไหม ดำๆอ่ะ มันเลขเก้าเลขหนึ่ง เก้าหนึ่ง ในกล้องเห็นไหมพี่ ใช่ ในเสื้อนี่ก็มีเก้าหนึ่งเหมือนกัน นะครับทุกคน ที่ผมเห็นเลขชัดในวันนี้ก็มีเลขเมื่อมีเจ็ดเก้าเอ้ยหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ มีเก้าหนึ่งแล้วก็เลขทูปแปดสองเก้านะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอองเพื่อเป็นกำลังใจให้อองทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณที่รับชม คลิปวิดีโอด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ